สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการสอนศิลป์ทางสถานีโทรทัศน์ทีวีไทยกับดิฉันอรณิตเพชรวงศ์ศิริค่ะ ส่วนวิทยากรในวันนี้นะคะ ก็คือน้องโหยงวัชระกว้างชัยค่ะ น้องโหยงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และในวันนี้นะคะน้องโหยงจะนำเอากระดาษตะกั่วนะคะ มาสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะนะคะ เพื่อที่จะสร้างพื้นผิวได้แนวคิดนี้มาจากไหนคะ
คือผมสนใจ งานกำมะลอ ที่มีกระดาษตะกั่วร่วมอยู่ในการตกแต่งเมน
ค่ะ
ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดของผม ในเรื่องของนรกสวรรค์
อืม
จึง สนใจนำมาประยุกต์ใช้ในงานครับ
ค่ะ ประโยชน์ใช้สอยทั่วไปก็คือใช้กับงานเมน แล้วก็สอดคล้องกับแนวคิดที่สนใจนั่นก็คือนรกภูมิแล้วก็สวรรค์นะคะ
ครับผม
วันนี้ใช้เทคนิคสีอะไรคะ
ครับผม เทคนิคสีอะคริลิกครับ
น้องโยงใช้ปากกาเคมีลากเส้นประบนกระดาษตะกั่วเพื่อแบ่งสัดส่วนองค์ประกอบภาพ ก่อนสร้างพื้นผิวด้วยการใช้พู่กันจีนจุ่มทินเนอร์หยดลงบนกระดาษ แล้วเอียงกระดาษให้ทินเนอร์ไหลลงเป็นทางทำให้เกิดรอยคราบคล้ายน้ำตก สลับกับการใช้ผ้าชุบทินเนอร์กดลงบนกระดาษสร้างพื้นผิวอีกลักษณะหนึ่ง จากนั้นระบายสีฟ้าเป็นรูปภูเขา แล้วฉีดน้ำละลายสีให้ไหลผสานกับรอยคราบที่ทำไว้ก่อนหน้า และใช้ผ้ากดซับสีอีกเล็กน้อย สร้างพื้นผิวคล้ายกับน้ำตกที่ทิ้งตัวลงมาอย่างรุนแรง ก่อนเพิ่มสีสันของพื้นผิวให้น่าสนใจมากขึ้น ด้วยการแต้มสีชมพูและสีน้ำเงิน ผสานลงไปด้วยวิธีเดียวกัน น้องโยงใช้พู่กันขนาดเล็กวาดยอดเขาที่อยู่ซ้อนกันเป็นจำนวนมากด้วยสีน้ำเงิน แดงและม่วงตามรอยคราบ แล้วแต้มทับด้วยสีที่เข้มกว่าเดิมอีกเล็กน้อย เพื่อให้น้ำหนักเงาทำให้ยอดเขาดูมีมิติ ก่อนแต้มจุดสีโทนเย็นกระจายไปทั่วทั้งภาพ เพื่อสร้างบรรยากาศให้ดูน่าสนใจ จากนั้นใช้พู่กันขนาดเล็ก วาดเส้นสายลำธารที่ไหลออกมาจากยอดเขา เพื่อประสานเรื่องราวของภาพให้สมบูรณ์
มันต้องกล่าวถึงเรื่องที่ผมนำมาใช้คือเป็น หิมพานต์ที่มีภูเขาห้าลูกที่กั้น เส้นแบ่งของน้ำที่ไหลออกจากปากบัวแล้วมาปะทะ กับภูเขาแล้วเกิดเป็นแม่น้ำห้าสายเพื่อไหลลงมาชมพูทวีปครับก็ประมาณนี้ก็ให้มันเกิดเรื่องของ texture คือ ให้เรารู้สึกว่ามันเป็นการทะลักของน้ำออกจากภูเขาแล้วแบบ โดยที่ผมวางองค์ประกอบให้ภูเขาเล็กกว่า น้ำที่มันกำลังทะลักออกมาครับผมโดยแนวดิ่งให้ความรู้สึกรุนแรง
น้องโยงตกแต่งบรรยากาศรวมของภาพให้ดูน่าสนใจ ด้วยการแต้มสีโทนร้อนแทรกลงไปตามยอดเขาและสายน้ำ ก่อนใช้พู่กันเบอร์ศูนย์ จุ่มสีเข้มวาดต้นไม้ในจินตนาการตามยอดเขาและเกาะเล็กๆอีกจำนวนหนึ่ง แล้วแต้มพุ่มใบด้วยสีเดียวกันเป็นรูปทรงเรขาคณิต แทนการแต้มสีเลียนแบบใบไม้ทั่วไป เพื่อให้มีพื้นที่สำหรับตกแต่งในภายหลัง จากนั้นระบายสีโทนเย็นอ่อนๆ เป็นรูปทรงก้อนเมฆ สลับกับการลากเส้นเชื่อมต่อผสานองค์ประกอบภาพให้กลมกลืนกัน น้องโยงเปลี่ยนไปใช้ปากกาเคมีสีทอง ตัดเส้นพุ่มไม้และก้อนเมฆ พร้อมวาดลวดลายตกแต่งตามจินตนาการ แทนการปิดแผ่นทองคำเปลว ตามลักษณะงานจิตรกรรมไทย เพราะการเขียนด้วยปากกาจะช่วยให้สามารถทำงานได้สะดวกรวดเร็วขึ้น และได้ลักษณะลายเส้นตามที่ต้องการ จากนั้นใช้ปากกาเคมีสีเข้ม แต้มจุดเล็กๆบริเวณยอดเขาและต้นไม้ ก่อนใช้พู่กันระบายเกลี่ยน้ำหนักเงาบนยอดเขา เพิ่มความมีมิติให้กับภาพ แล้วแต้มสีอ่อนตามพุ่มไม้อีกเล็กน้อย เพื่อสร้างบรรยากาศของภาพให้ดูสดใสมากขึ้น ท่านผู้ชมคะสำหรับงานทั่วไปนะคะ เวลาติดตั้งมักจะใช้ไฟส่องเพื่อที่จะให้ผลงานเนี่ยเกิดความโดดเด่นค่ะ แต่สำหรับภาพนี้นะคะน้องหยง ซึ่งตัวพื้นผิววัสดุเองเนี่ยมีความมันวาวอยู่แล้ว จะใช้ไฟส่องเข้าไปด้วยได้ไหมคะ
เหมาะครับเหมาะเป็นอย่างมากเพื่อจะช่วยในเรื่อง ขับกระดาษเพื่อให้เกิดปากการะยิบระยับของ texture ที่ผมวางไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วจะช่วยในเรื่องของ ความแพรวพราวสว่างไสวของชิ้นงาน
ค่ะ เพราะว่ามีบางพื้นที่นะคะ ถูกสีกลบทิ้งไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยความแวววาวและความด้านที่ผสานกันอยู่ในงานชิ้นนี้ก็ถ้าหากมีไฟส่องเข้ามาก็จะให้เกิดความสว่างอย่างลงตัวค่ะ วันนี้ขอบคุณน้องหยงมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ